แล้วโปรไฟล์ที่แนะนำได้นะคะ โปรไฟล์ที่แนะนำได้ก็คือถ่ายรูปตอนนี้เลยค่ะเพื่อนๆรูปที่เป็นปัจจุบันที่สุดนำมาทำเป็นโปรไฟล์ทั้งทั้งที่เคยนำไปใช้ที่อื่นมาก่อนแล้ว แล้วนำมาใช้ในการสร้างรายได้นี้เพื่อนรักเคารพนำมาเป็นโปรไฟล์ ที่ไม่ใช่รูปเราหรือเป็นรูปเราก็เป็นรูปสมัยเด็กๆไม่ไม่ใส่แว่นตาดำไม่ใส่หมวกอำพรางใบหน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆยิ้มได้ค่ะเทียบกับแบบประชาน้องชาวครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านค่ะขอบคุณนะคะแล้วพบใหม่กันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะน้องชาวครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านค่ะขอบคุณนะคะแล้วพบใหม่เก่าที่ไม่สามารถนำมาเทียบเคียงกับบัตรประชาชนจนสามารถแนะนำตัวได้ว่าเป็นฉันหรือเปล่าอันนั้นเรียกว่าโปรไฟล์ที่แนะนำไม่ได้เป็นรูปพ่อแม่เพชรทองเครื่องเงินข้องเครื่องทองครูบาอาจารย์ต่างๆที่เพื่อนแล้วโปรไฟล์ที่แนะนำได้นะคะโปรไฟล์ที่แนะนำได้ก็คือถ่ายรูปตอนนี้เลยค่ะเพื่อนๆรูปที่เป็นปัจจุบันที่สุดแล้วโปรไฟล์ที่แนะนำได้นะคะโปรไฟล์ที่แนะนำได้ก็คือถ่ายรูปตอนนี้เลยค่ะเพื่อนๆรูปที่เป็นปัจจุบันที่สุดเป็นรูปของรักเป็นรูปลูกรักหลานรักเป็นรูปของที่ระลึกวิวสวยๆโปรไฟล์ใช้โปรไฟล์ที่เป็นปัจจุบันที่สุดและใหม่ที่สุดในการสร้างรายได้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องเป็นรูปของรักเป็นรูปลูกรักหลานรักเป็นรูปของที่ระลึกวิวสวยๆเป็นรูปพ่อแม่เพชรทองเครื่องเงินข้องเครื่องทองครูบาอาจารย์ต่างๆที่เพื่อให้สามารถเทียบเคียงกับบัตรประชาชนได้ก็ไม่สามารถแนะนำโปรไฟล์ได้ค่ะเข้าใจนะคะโปรสวัสดีค่ะคุณดาไทยทอล์คค่ะวันนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องโปรไฟล์ที่ติดต้นฉบับน้อยหรือโปรไฟล์ที่แนะนำให้น้องชาวครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านค่ะขอบคุณนะคะแล้วพบใหม่ไม่ใส่แว่นตาดำไม่ใส่หมวกอำพรางใบหน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆยิ้มได้ค่ะเทียบกับแบบประชาชนว่าได้ว่าเป็นเรานั่นคือโปรไฟล์ที่สามารถแนะนำได้และไม่ติดต้นฉบับน้อยอย่าลืมไปเปลี่ยนโปรไฟล์กันเพื่อนรักเคารพนำมาเป็นโปรไฟล์ ที่ไม่ใช่รูปเราหรือเป็นรูปเราก็เป็นรูปสมัยเด็กๆนำมาทำเป็นโปรไฟล์ทั้งทั้งที่เคยนำไปใช้ที่อื่นมาก่อนแล้ว แล้วนำมาใช้ ในการสร้างรายได้นี้ไฟล์คือโปรไฟล์ที่ติดต้นฉบับน้อย ส่วนโปรไฟล์ที่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ก็คือ โปรไฟล์ที่ไม่ใช่รูปเราหรือใช่ก็เป็นรูปตั้งแต่สมัยนำมาทำเป็นโปรไฟล์ทั้งทั้งที่เคยนำไปใช้ที่อื่นมาก่อนแล้ว แล้วนำมาใช้ ในการสร้างรายได้นี้ประชาชนว่าได้ว่าเป็นเรา นั่นคือโปรไฟล์ที่สามารถแนะนำได้และไม่ติดต้นฉบับน้อย อย่าลืมไปเปลี่ยนโปรไฟล์เก่าที่ไม่สามารถนำมาเทียบเคียงกับบัตรประชาชนจนสามารถแนะนำตัวได้ว่าเป็นฉันหรือเปล่า อันนั้นเรียกว่าโปรไฟล์ที่แนะนำไม่ได้ ไม่ใส่แว่นตาดำ ไม่ใส่หมวกอำพรางใบหน้าใดๆทั้งสิ้น นะคะเพื่อนๆยิ้มได้ค่ะ เทียบกับบัตรประชาชนกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไฟล์คือโปรไฟล์ที่ติดต้นฉบับน้อย ส่วนโปรไฟล์ที่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ก็คือ โปรไฟล์ที่ไม่ใช่รูปเราหรือใช่ก็เป็นรูปตั้งแต่สมัยไม่สามารถเทียบเคียงกับบัตรประชาชนได้ ก็ไม่สามารถแนะนำโปรไฟล์ได้ค่ะ เข้าใจนะคะ โปรไฟล์ชนว่าได้ว่าเป็นเรา นั่นคือโปรไฟล์ที่สามารถแนะนำได้และไม่ติดต้นฉบับน้อย อย่าลืมไปเปลี่ยนโปรไฟล์ไม่สามารถเทียบเคียงกับบัตรประชาชนได้ ก็ไม่สามารถแนะนำโปรไฟล์ได้ค่ะ เข้าใจนะคะโปร สวัสดีค่ะ คุณดาไทยทอล์คค่ะ วันนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องโปรไฟล์ที่ติดต้นฉบับน้อยหรือโปรไฟล์ที่แนะนำไม่ได้เพื่อนๆคงเคยได้ยินกันนะคะ โปรไฟล์ที่ติดต้นฉบับน้อย คือโปรไฟล์ที่เป็นรูปปัจจุบันนี่แหละค่ะเพื่อนๆน้องชาวครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะแล้วพบใหม่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้ให้เปลี่ยนไหนมาก่อนและลงที่นี่ที่แรก ไม่สวมแมสนำมาทำเป็นโปรไฟล์ทั้งทั้งที่เคยนำไปใช้ที่อื่นมาก่อนแล้ว แล้วนำมาใช้ ในการสร้างรายได้นี้แล้วนำลงไปเป็นโปรไฟล์ในการสร้างรายได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะได้มั่นใจว่าเพื่อนๆไม่ได้นำรูปนี้ไปลงที่แล้วนำลงไปเป็นโปรไฟล์ในการสร้างรายได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะได้มั่นใจว่าเพื่อนๆไม่ได้นำรูปนี้ไปลงที่ แล้วโปรไฟล์ที่แนะนำได้นะคะ โปรไฟล์ที่แนะนำได้ก็คือถ่ายรูปตอนนี้เลยค่ะเพื่อนๆรูปที่เป็นปัจจุบันที่สุด เป็นรูปพ่อแม่เพชรทองเครื่องเงินข้องเครื่องทองครูบาอาจารย์ต่างๆที่เพื่อน แล้วโปรไฟล์ที่แนะนำได้นะคะ โปรไฟล์ที่แนะนำได้ก็คือถ่ายรูปตอนนี้เลยค่ะเพื่อนๆรูปที่เป็นปัจจุบันที่สุดโปรไฟล์ ใช้โปรไฟล์ที่เป็นปัจจุบันที่สุดและใหม่ที่สุดในการสร้างรายได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องเพื่อนรักเคารพนำมาเป็นโปรไฟล์ ที่ไม่ใช่รูปเราหรือเป็นรูปเราก็เป็นรูปสมัยเด็กๆโปรไฟล์ที่ไม่ใช่รูปเรา ไม่สามารถเทียบเคียงกับบัตรประชาชนได้ ก็ไม่สามารถแนะนำโปรไฟล์ได้ค่ะ เข้าใจนะคะโปรไม่ใส่แว่นตาดำ ไม่ใส่หมวกอำพรางใบหน้าใดๆทั้งสิ้น นะคะเพื่อนๆยิ้มได้ค่ะเทียบกับบัตรประชาโปรไฟล์ที่ไม่ใช่รูปเรา เพื่อนรักเคารพนำมาเป็นโปรไฟล์ ที่ไม่ใช่รูปเราหรือเป็นรูปเราก็เป็นรูปสมัยเด็กๆมาชนว่าได้ว่าเป็นเรา นั่นคือโปรไฟล์ที่สามารถแนะนำได้และไม่ติดต้นฉบับน้อย อย่าลืมไปเปลี่ยนโปรไฟล์ไหนมาก่อนและลงที่นี่ที่แรก ไม่สวมแมสโปรไฟล์ที่ไม่ใช่รูปเรา กันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โปรไฟล์ที่ติดต้นฉบับน้อยคือรูปที่นำไปใช้ที่อื่นมาก่อนแล้วนำมาใช้เป็นโปรนำมาทำเป็นโปรไฟล์ทั้งทั้งที่เคยนำไปใช้ที่อื่นมาก่อนแล้ว แล้วนำมาใช้ ในการสร้างรายได้นี้ไม่ใส่แว่นตาดำ ไม่ใส่หมวกอำพรางใบหน้าใดๆทั้งสิ้น นะคะเพื่อนๆยิ้มได้ค่ะ เทียบกับแบบประชาไฟล์คือโปรไฟล์ที่ติดต้นฉบับน้อย ส่วนโปรไฟล์ที่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ก็คือ โปรไฟล์ที่ไม่ใช่รูปเราหรือใช่ก็เป็นรูปตั้งแต่สมัยกันนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้ให้เปลี่ยนโปรไม่ใส่แว่นตาดำไม่ใส่หมวกอำพรางใบหน้าใดๆทั้งสิ้น นะคะเพื่อนๆยิ้มได้ค่ะ เทียบกับแบบประชาไม่ใส่แว่นตาดำไม่ใส่หมวกอำพรางใบหน้าใดๆทั้งสิ้น นะคะเพื่อนๆยิ้มได้ค่ะเทียบกับแบบประชา จึงทำให้ติดต้นฉบับน้อย นะคะส่วนในเรื่องของโปรไฟล์ที่แนะนำไม่ได้คือ ประชาชนว่าได้ว่าเป็นเรา นั่นคือโปรไฟล์ที่สามารถแนะนำได้และไม่ติดต้นฉบับน้อย อย่าลืมไปเปลี่ยนโปรไฟล์ให้สามารถเทียบเคียงกับบัตรประชาชนได้ ก็ไม่สามารถแนะนำโปรไฟล์ได้ค่ะ เข้าใจนะคะ โปรไม่ใส่แว่นตาดำไม่ใส่หมวกอำพรางใบหน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆยิ้มได้ค่ะ เทียบกับบัตรประชาแล้วนำลงไปเป็นโปรไฟล์ในการสร้างรายได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะได้มั่นใจว่าเพื่อนๆไม่ได้นำรูปนี้ไปลงที่ไม่ใส่แว่นตาดำไม่ใส่หมวกอำพรางใบหน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆยิ้มได้ค่ะ เทียบกับบัตรประชาโปรไฟล์ที่ไม่ใช่รูปเรานะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้ให้เปลี่ยนโปรไฟล์คือโปรไฟล์ที่ติดต้นฉบับน้อย ส่วนโปรไฟล์ที่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ก็คือโปรไฟล์ที่ไม่ใช่รูปเราหรือใช่ก็เป็นรูปตั้งแต่